สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้กระแสลิเกเห็นคนรุ่นใหม่มาดูเยอะมากอยากให้พูดถึงกระแสหน่อยตอนนี้เราได้รับกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือกระแสนะครับมาจากดำดงใช่ไหมครับ คือแบบ fever มากๆเลยใน TikTok นะครับจนเป็นไวรัลอะไรหลายๆคนก็มา cover แต่งตัวเป็นดำดงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราแสดงมานานแล้วนะครับ กระแสที่เราได้เนี่ยก็คือเอ่อคนในโซเชียลเนี่ยรู้จักลิเกกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วก็หันมาดูลิเกกันมากขึ้น หลายๆคนที่ไม่เคยสนใจลิเกก็หันมาดูลิเกอะไรอย่างเงี้ยครับจนตอนนี้แบบคนดูในไลฟ์ในเพจแบงค์สอนก็เป็นหลักหมื่น หลักสามหมื่นหลักสี่หมื่นคนอะไรเงี้ยแล้วก็คนดูใน YouTube ก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้แบงค์รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่วัยรุ่นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นน่ะหันมาดูลิเกกันมากขึ้นครับ และก็อ่าหลายๆคนก็ชอบด้วยพอมาดูแล้วแบบติดลิเกไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ในฐานะที่เราก็คือเหมือนเป็นหัวหน้าวงเนอะเป็นคนที่คอยดูแลน้องๆจัดการทุกคนในวงทั้งหมดในวัย
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปี อันนี้ถือเป็นความยากง่ายแล้วก็ลำบากต้องแบ่งหน้าที่อะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือแบงค์โชคดีครับ ตอนนี้แบงค์มีคุณแม่ดวงแก้ว แล้วก็พี่น้ำเพชรนะครับ รวมไปถึงพี่เขยช่วยกันมาอ่าดูแลบริหารจัดการนะครับ หลายๆคนก็คุณแม่ก็ดูแลเรื่องการเงิน แล้วก็ดูแลเรื่องการรับงานนะครับ ส่วนพี่สาวแล้วก็พี่เขยเนี่ยจะดูแลในเรื่องของบุคลากร พวกเวทีเครื่องเสียงอะไรครับ ส่วนแบงค์เนี่ยก็มีหน้าที่เป็นเอ่อนักแสดงนำแล้วก็ทำผลงานด้านหน้าเวทีให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยที่มาดูเราในแต่ละคืนน่ะประทับใจให้มากที่สุดครับ
อย่างแบบว่าอย่างช่วงปีที่ผ่านมากับปีเนี้ย ความแตกต่างของคณะศรรามน้ำเพชรเป็นยังไงบ้างคะพี่แบงค์
คือถ้าพูดถึงความแตกต่างนะครับลิเกเราอะเรื่องของงานแสดงครับเราเรามีมีตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ก็คือกระแสในโลกของโซเชียลที่มีแฟนคลับมาดูออนไลน์มากขึ้น อันนี้คือที่เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดแบบมากๆเลย รวมไปถึงแฟนคลับที่มากันแบบแน่นพื้นที่อะไรขนาดนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ก็ก็ว่าเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้คือแบบเยอะมากครับ
เยอะกว่าเดิม
<laughs> ใช่ครับ
คือไปเล่นทุกงานก็คือแน่นแบบนี้ทุกงานเลยปะคะ
ใช่ครับตั้งแต่มีกระแสแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ก็แบบเปลี่ยนประมาณนี้ทุกทุกที่ทุกจังหวัดเลยครับ
อ่ะในฐานะที่คนดูเขาก็เหมือนอายุแบบว่าหลากหลายมากขึ้นเนื้อเรื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องมีปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยหรือว่าคนดูเพิ่มแบบยังไงบ้างขึ้นบ้างไหมคะ
ครับ คือในเรื่องเราอะปรับมาก็ปรับมาตามยุคตามสมัยนะครับ แล้วก็จนปัจจุบันน่ะเนื้อเรื่องที่เราแสดงอะก็ก็ดูแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ เข้าใจง่ายดูได้ทุกช่วงอายุเลยครับ แล้วก็เราก็จะมีแบบตอนไหนที่เป็นไวรัลหรือมีกระแสอะไรเนี่ยเราก็อาจจะแทรกเข้าไปในบทในตอนแสดง แต่ว่าแน่นอนครับ ทุกอย่างเนี่ยการรำการร้องอ่ะเรายึดตามหลักแบบแผนเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอยู่แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ที่เราแสดงอะครับ เรานำเสนอ วัฒนธรรมนั่นก็คือการแสดงลิเกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการร้องการรำเนี่ยเราก็ต้องนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักแบบแผน ไม่ให้ผิดเพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวนุ่นเองตอนนี้ก็ fever มากในเรื่องของการดูแลจัดการคิวจะให้ไม่ส่งกระทบผลกับผลกระทบกับการแบบมาเล่นลิเกอย่างเงี้ยค่ะเรามีการแบบว่าดูแลยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ครับ คือในเรื่องของอันเนี้ยครับเป็นเป็น แบงค์ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแบบว่าหมายถึงไม่ได้เข้าไปเกี่ยวอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับในเรื่องของงานต่างๆนะครับที่ที่นุ่น fever แหละแต่ว่าแบงค์เนี่ยก็ได้มีโอกาสแบบให้คำปรึกษาให้คำปรึกษาต่างๆ แล้วก็บอกให้นุ่นน่ะว่าต้องก็ต้องมีผู้จัดการหรือว่าให้ญาติก็ได้คนสนิทเนี่ยคอยมารับงานที่แบบนอกเหนือจากลิเกอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้มีเวลาพักผ่อน เพราะว่าตอนนั้นคุณนุ่นก็บอกว่าแบบโอ้ไม่ได้นอนเลยแบบเหมือนติดรับงานเองอะไรทั้ง inbox ทั้งโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าเอ้ยลองดูให้เป็นพี่สาวก็ได้อะไรก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็แจ้งรายละเอียดต่างๆไว้ใช่ครับ แต่ก็ไม่กระทบกับลิเกคือคือนุ่นน่ะก็แบงก์ก็ให้คำปรึกษาไปเพราะว่าอย่างแบงก์ก็เคยถ่ายละคร หรือเคยมีถ่ายรายการอะไรเงี้ยครับ เราสามารถที่จะแจ้งทางทีมงานได้ว่าเราขอแบบเสร็จเวลาประมาณนี้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้เดินทางมาแสดงลิเกต่อได้
เป็นห่วงอะไรน้องไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอน้องมาเริ่มแบบมีกระแส fever อย่างเงี้ยก็ต้องมีคนเห็นต่าง บางคนก็ว่าสนุก บางคนก็ว่าไม่เห็นสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลครับ ความชอบส่วนบุคคลและจริง ๆ แล้วอ่ะดำดงนะครับนุ่นน่ะแสดงมาห้าปีแล้วนะ แสดงมาห้าปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมาเป็นไวรัลปีนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณชอบมากที่สุด
ใช่
ก็มีชอบแล้วก็ไม่ชอบ แต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบ ก็แบงก์ก็ไม่ได้เห็นว่าเราจะต้องมาใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่กัน ไม่ชอบก็แค่ไม่ชมต่อเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าใครชอบแล้วก็สนับสนุนกันต่อไป ให้กำลังใจกันต่อไป
น้อง น้องได้มาปรึกษาไหมคะว่าเออตอนนี้เครียดหรือว่ารู้สึกแบบกดดันมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็บอกว่า เอ้ย ช่วงนี้มันเป็นกระแสกำลังมา แล้วก็มันเป็นช่วงกอบโกยของนุ่น ก็เอาให้มันได้มากที่สุด แล้วก็ทุกคืนน่ะเจ้าภาพขอเรื่องเนี้ย ต่อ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 กันทุกคืนเลย แต่ว่าคนก็ยังชอบอยู่ เราก็เป็นนักแสดง มีหน้าที่นักแสดงที่เขาขอเรื่องเนี้ย เพราะว่าเราแสดงกันดี เราก็ต้องเต็มที่ในทุกๆคืน ใช่ครับ ก็แสดงออกมาให้ดีที่สุด แต่พอถึงวันหนึ่งที่กระแสลดลงไป แต่แบงก์ก็ยังเชื่อว่าทุกคนที่รู้จักลิเกผ่านตัวดำดงเนี่ย จะต้องติดตามลิเกไปอีกนานแน่นอน เพราะว่าลิเกเราอ่ะ มันมีหลายเรื่องมากๆ เรื่องที่เราแสดงอะมีบางเรื่องก็ครบรสเลยดราม่าสนุก บางเรื่องก็เน้นดราม่าทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วลิเกมันมีอะไรมากกว่านั้น ที่ทุกคนกำลังติดอยู่ตอนนี้ครับ
เห็นว่าเดือนนี้ทั้งเดือนดำดงออกงานแทบทุกวันเป็นดำดงทุกวันเลย
ใช่ ก็เป็นดำดงจนจะบ้าจริงไปแล้วนู่น แต่เขาบอกว่าไหวอยู่แล้วนะเขาบอกว่าไหวอยู่แล้ว ทุกคนก็ไหวครับนักนักแสดงทุกคนแล้วก็ เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วแบงค์ออกทั้งคืนนะครับ แบงค์ออกทั้งเรื่องเลยจนถึงฉากสุดท้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคถ้าท่านผู้ชมเขามีความสุขได้รับความสุขกลับบ้านนี่คือคือถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว ใช่ครับ
อย่างตัวพี่แบงค์เนี่ยรู้สึกไงบ้างที่ตอนแรกอ่ะจะเป็นตัวพี่แบงค์ที่แบบเด่นมากๆของศรรามน้ำเพชรวันนี้มีดำดงมาประกบคู่แล้ว
ครับ คือเรารู้สึกว่า รู้สึกดีใจครับที่ เอ่อคณะเราเนี่ยและก็ลิเกเราอ่ะเป็นที่รู้จักถึงแม้ว่าไม่ได้จะผ่านจากตัวแบงก์ก็ตามนะครับในตอนนี้ที่มีกระแสคือตัวนุ่นหรือว่าตัวดำดงนะครับและรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้ กระแสลิเกเหมือนแบบว่ากระตุ้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง และก็ได้แฟนคลับที่เป็นวัยรุ่นอีก จำนวนหนึ่งซึ่งแบบเชื่อว่าเยอะมากๆโดยเฉพาะในโซเชียลเพราะทุกวันนี้ลิเกที่จะอยู่ได้หรือว่าอยู่ไม่ได้เนี่ยแปลว่าโซเชียลเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยเขาจะอยู่กับโซเชียลมากใช่ไหมครับและยิ่งตอนนี้ลิเกเป็นกระแสในโซเชียลครับมันก็จะเหมือนแบบว่าทำให้วัยรุ่นน่ะได้รู้จักลิเกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะเป็นผลดีต่อลิเกจะทำให้ลิเกเนี่ยได้อยู่กับคนไทยไปอีกนานเลยและมันก็จะไม่มีวันหายไปอะครับ
ตัวแบงค์เองล่ะคะเห็นว่าในเรื่องของละครก็เพิ่งจบไปเป็นยังไงบ้างกระแสตอนจบ
อ๋อ กระแสตอนจบดีมากครับเรตติ้งก็คือ เจ็ดจุดสี่ เลยเรตติ้งต่างจังหวัดนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เรามีความสุขมากๆครับพอได้เห็นเรตติ้งเป็นแบบนี้แล้วอ่ะรู้สึกว่าเราคุ้ม แล้วก็หายเหนื่อย และก็อยากจะมีผลงานใหม่ๆให้แฟนคลับได้มาติดตามกันอีกครับ
แล้วส่วนตัวแบบว่าแฟนคลับที่ติดตามเราเขาอยากเห็นบทบาทเราบนเวทีหรือบนละครมากกว่ากันเขาได้พูดไหมคะ
คือเขาไม่ได้บอกว่าอยากเห็นแบบไหนมากกว่านะครับแต่อย่างลิเกอะทุกคนเห็นมานานแล้ว
อ่า
ทุกคนดูมาหลายปีมากๆแล้วก็อยากจะเห็นในบริบทอื่นๆอย่างเช่นแสดงหนังหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับตัวแบงค์เองด้วยแบงค์ก็อยากแสดงละครอีกไม่อ่า ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็จะได้พัฒนาตัวเองไปด้วยครับ
ตอนนี้มันมีละครให้ติดตามอีกไหมคะมีเรื่องไหนที่จะมาจ่อรอคิวเราไหม
อ๋อตอนนี้ยังไม่รู้ครับแต่ว่าน่าจะมีเป็นภาพยนตร์ครับ
อ่า
ใช่ก็เดี๋ยววันที่เจ็ดมีนานี้ก็จะได้ไปเปิดตัวแล้วครับ
เห็นว่าตัวน้องนุ่นก็นอกจากที่จะลิเกแล้วก็เรื่องของแฟนคลับติดตามเยอะเห็นมีพรีเซนเตอร์คู่ด้วย
ใช่ก็ปังมากปีนี้เป็นปีของเขาเลยเป็นปีของดำดงเลยนะครับแล้วก็ดีใจด้วยแล้วก็มีพรีเซนเตอร์เข้ามาแล้วก็แบรนด์ไหนนะครับที่อ่าสนใจนะครับก็รีบติดต่อมาที่ดำดงได้เลยตอนนี้แฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากครับ
อ่ะโอเคค่ะอยากให้ฝากเลยค่ะถึงหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับติดตามทั้งตัวแบงค์เองนะคะแล้วก็ตัวดำดงด้วย
ครับ
อยากให้เอ่อช่วยกันรักษาแล้วก็ติดตามแบบนี้ไปนานๆไม่ใช่เป็นแค่กระแส
ครับก็ฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนได้รู้จักลิเกนะครับผ่านจากตัวดำดงนะครับจนให้เราได้มาเจอกันและก็ได้มาสัมผัสกับลิเกซึ่งเป็นวัฒนธรรมของไทยนะครับพอดูแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ ชื่นชอบ ลองสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราไม่ชอบจริงๆน่ะ เราจะอดนอน ถึงตีสองทุกคืนติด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 กันหลายคืนแบบนี้ได้ยังไงนะครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้แบบหลงไหลกับวัฒนธรรมของไทยเราไปแล้วนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนเปิดใจยอมรับนะครับ เปิดใจยอมรับว่าจริงๆแล้วลิเกอ่ะมันมี มันสนุกจริงๆ แล้ว วัยรุ่นหรือว่าในทุกๆวัยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนี้หรือว่าลิเกนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับช่วยกันผลักดันให้ลิเกเนี่ย go inter ให้ได้ ถ้าหากว่าวันไหนที่ลิเกเราดังไกลทั่วโลกแล้วนะครับ จะบอกเลยว่า พวกคุณทุกคนนะครับคือกำลังสำคัญที่ทำให้ลิเกของเราไปถึงจุดนั้นได้ครับ ขอบคุณมากๆครับ